ให้ทายระหว่างบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลบ้าน เปอร์เซ็นต์อะไรสูงสุด
หนูทายเป็นสินเชื่อบ้าน
ค่ะ ผิดค่ะ หนี้มันจะพอกพูนไปเรื่อยๆ
อืม
น่ากลัวไหม ถ้าเมื่อรายได้ลดลงแล้วรายจ่ายหนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วหนี้มันท่วมตอบเลยว่าน่ากลัวมาก
คนรุ่นใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวยากอะ
ๆ คือถ้าคนรุ่นใหม่ที่สร้างรายได้ได้ถูกไหม เขาทำรายได้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเงินมันเล็กลง มันต้องปั๊มเพิ่มอีกสองเท่าถูกไหม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เงินแค่นี้ที่เก็บไว้อะมันไม่พอ งั้นก็เลยทำให้ต้องบอกว่าอาจจะรวยยากด้วยเหตุผลนี้
สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Wealthy No หนี้กันอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆคะเรามาลองทายกันดีกว่าว่า ปัจจุบันคน Gen ไหนเป็นหนี้เยอะที่สุด Gen X Gen Y หรือ Gen Z กันนะ แล้วคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก่อหนี้ไปกับเรื่องอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับพี่ลูกหมูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
สวัสดีค่ะ
พี่ลูกหมูคะตอนนี้คน Gen Y เป็นหนี้เยอะที่สุดเลยจริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยนะคะ จากสถิติที่เราดูเนี่ย คน Gen Y เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปลายๆเนาะเกือบ
ค่ะ
สามสิบ
ค่ะ
จนถึง สี่สิบ คำถามว่าเป็นช่วงที่อะไรคะ สร้างเนื้อสร้างตัว ก็ไม่ได้แปลกเลยที่เขาเป็นหนี้เยอะ ที่ไปเอ่ออ่านข้อมูลมานะคะ ผลปรากฏว่ามันมีหนี้ หนี้บัตรเครดิตเนาะหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลและหนี้บ้าน
ค่ะ
แล้วพี่ก็ตกใจ
อืม
อ้าว ตายละ Gen Y นะคะ มาอันดับหนึ่ง top top เวลาปล่อยสินเชื่อนะคะ สถิติให้ทายระหว่างบัตรเครดิต
หืม
สินเชื่อส่วนบุคคลบ้าน ใน Gen Y เนี่ย เปอร์เซ็นต์อะไรสูงสุด
หนูทายเป็นสินเชื่อบ้านค่ะ
ค่ะ ผิดค่ะ เป็นบัตรเครดิต
อืมบัตรเครดิตนะคะ
นะบัตรเครดิตสูงสุด top top อยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกสิบ ก็ตกใจ โอ้ รุ่นนี้เขาเป็นหนี้กันเยอะเนาะ
อืม
แล้วก็ Gen X เนี่ยรองลงมาก็ประมาณสักอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ แต่ Baby Boomer อย่างพี่นะคะ ผ่านช่วงหนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ในประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะน้อยนะคะ
ก็น้อยลง เพราะว่าอายุมากแล้วมันไม่ควรจะเป็นหนี้ หรือผ่านสงครามการเป็นหนี้มาแล้ว
แล้วพี่ลูกหมูมองว่าตอนนี้มันมันน่ากลัวแค่ไหนคะที่ Gen Y เขาสร้างหนี้เยอะระดับนี้อะค่ะหรือมองว่ามันเป็นแบบวิกฤตอะไรอย่างคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ยถามว่าถ้าเราบอกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีเนาะ ถ้าหนี้ดีแล้วมันก่อให้เกิดรายได้ ก่อให้เกิดการดำรงชีพที่มั่นคง อันนี้พี่ถือว่าเป็นหนี้ดี แต่ถ้าหนี้ไม่ดีก็คืออยากได้แค่มีแล้วซื้อนะคะ ซึ่งคนรุ่น Gen Y อาจจะคิดว่า เอ้ย ฉันซื้อเพราะฉันอยากได้ เพราะเขามี ฉันต้องมี หรือซื้อมาเพราะว่าคิดว่าอนาคตเนี่ยฉันผ่อนไหว มันน่ากลัวไหม ถ้าเป็นเป็นแบบนี้เรื่อยๆค่ะ หนี้มันจะพอกพูนไปเรื่อยๆ
อืม
น่ากลัวไหม ถ้าเมื่อรายได้ลดลงแล้วรายจ่ายหนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วหนี้มันท่วมตอบเลยว่าน่ากลัวมากๆ
แล้วจริงไหมคะ Gen ที่เป็นหนี้เยอะสุดส่วนใหญ่แล้วเขาก่อหนี้กับของไม่จำเป็นมากที่สุดเลยค่ะ
ถูกต้องอีกเช่นกันค่ะ เท่าที่ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะการเป็นหนี้หรือการต้องการของไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีดีว่ามันไปทำคุณประโยชน์ยังไงกับชีวิตยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเป็นหนี้ที่เราไปเห็นตัวเลขคร่าวๆก็คือดันมีหนี้บัตรเครดิตเยอะ บัตรเครดิตคือเกิดจากการคะรูดซื้อของถูกไหมมันมีทั้งจำเป็นกับไม่จำเป็นนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นของชิ้นใหญ่ไม่ได้เป็นสินทรัพย์การที่เขามีหนี้เยอะเพราะเขาอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวและดันไปเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะแสดงว่าอาจจะซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นเยอะรายได้มาแป๊บเดียวอยากได้ของปุ๊บคนอื่นเขามีฉันมีด้วยนะคะก็ไม่ได้ดูว่ามันจำเป็นหรือต้องการนะภาษา baby boomer แล้วกันนะก็บอกว่าเป็นหนี้เกินตัวคือเป็นหนี้เกินตัวเพราะสมัยก่อนเนี่ยคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ก็จะสอนว่าเป็นหนี้ได้นะเพราะเราอะไม่ได้เป็นคนที่เกิดมาร่ำรวยของทุกอย่างต้องกู้อะต้องเป็นหนี้แต่อย่าเป็นหนี้เกินตัวหรือเป็นหนี้ท่วมตัวเนี้ย
ค่ะ อยากแอบขอเทคนิคอะค่ะแก้หนี้แบบ step by step อะค่ะสำหรับคน Gen Y หรือคนที่เป็นหนี้อยู่
เอานี้เทคนิคการแก้หนี้อ่ะสำหรับทุกๆคนเลยดีกว่าไม่ไม่ไม่ได้ระบุว่า Gen ไหนเนาะปกติเนี่ยพี่ก็จะมาดูว่าอ่ะยอดหนี้ทั้งหมดค่ะมีเท่าไหร่นะยอดหนี้คือมูลหนี้ที่เหลือนะโทรไปเช็คที่แบงค์ฮัลโหลฮัลโหลแบงค์ตอนนี้ฉันเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ step ที่ช่องที่สองก็จะเป็นดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดอยู่ปัจจุบันนี้ช่องที่สามก็เป็นสินทรัพย์ที่เอาไปวางค้ำประกันอยู่มีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่เวลาคนมันมีสองวิธีทางแก้นะเมื่อเราเรียงหนี้มาหมดเรียบร้อยเรารู้แล้วว่าเอ่อเรามีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่และมีหนี้สินเท่าไหร่แล้วหนี้ก้อนไหนที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดมีวิธีทางแก้ที่หนึ่งบางคนบอกว่าขอเอาดอกเบี้ยแพงขึ้นก่อนเลยขอเคลียร์ก้อนนี้ก่อนเลยเพราะดอกเบี้ยมันแพงจะได้ลดภาระในเรื่องดอกเบี้ยนะคะแต่เผอิญหนี้ก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะบางคนบอกว่าไม่เอาขอเลือกทางเลือกที่สองเอาหนี้ที่เล็กๆก่อนดีกว่าไหมมันจะได้มีกำลังใจนะคะเอาก้อนเล็กมาก่อนแล้วก็ค่อยเคลียร์ก้อนเล็กไปก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ก้อนใหญ่แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะวิธีการเรียงหนี้เสร็จแล้วก็จัดการกับหนี้เสร็จสุดท้ายมันยังไม่ได้เคลียร์เรียบร้อยนะพี่ก็ไปดูเรื่องทรัพย์สินก่อนเลยนะว่าทรัพย์สินก้อนไหนเนี่ยที่สามารถจะเพิ่มมูลค่าหนี้ได้เอ้ยสงสัยแล้วสิเพิ่มมูลค่าหนี้ได้แล้วทรัพย์สินก้อนนี้ส่วนใหญ่ดอกเบี้ยต่ำด้วยเพราะมันมีหลักประกันเราไปเจรจาแล้วพอได้เงินมาก้อนเอาไปโปะหนี้ที่มีมูลค่าสูงสูงไม่มีดอกเบี้ยสูงสูงหรือดอกเบี้ยแพงๆอ่ะค่อยๆเคลียร์เราเรียกว่าเป็นการรวมหนี้หรือสุดท้ายนะคะถ้ามันทำอะไรไม่ได้นะคะจนคดีไปถึงที่ศาลไปถึงที่ศาลเลยนะสุดท้ายแล้วเราเคลียร์มาแล้วจนไม่ไหวจนเจ้าหนี้ต้องฟ้องเนี่ยพี่ก็บอกว่าเรายืดยืดอก
ค่ะ อืม ค่ะ
พกเสื้อใส่เสื้อไปด้วยนะคะ ไปที่ศาลด้วยความมั่นใจ ไปขึ้นศาลอย่าหลบอย่าหนีนะ ให้ไปศาลแล้วก็ศาลเนี่ยจะเห็นใจลูกหนี้เสมอ ศาลอาจจะลดดอกเบี้ยให้ ลดค่าปรับ ลดค่าทนาย บางทีให้เจรจาลดมูลหนี้ให้ หรือแฮร์คัตหนี้ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นประโยชน์มากๆ เป็นขั้นสุดท้ายเนี่ยอย่าหนีนะคะ อย่าให้หมายศาลไปติดป้ายที่บ้านโดยไม่รู้ ไม่มีไม่หนีต้องจ่าย
แล้วจริงไหมคะพี่ลูกหมูที่คนรุ่นใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ยากกว่าคนรุ่นก่อนๆค่ะ
ประเด็นนี้มันน่าคิดนะ พี่คิดว่า ถ้าเราถามว่ารุ่นคนรุ่นก่อนนะ โอ้โห วิริยะอุตสาหะทำเพราะอะไรต้องออกไปทำงานใช้แรงทำงานน่ะนะคะ แล้วก็อดทนมีภูมิต้านทานสูงเพราะจนมาก่อน ต้องทำอย่างเดียวเพื่อให้ได้เงิน แต่คนรุ่นใหม่มีเทคโนโลยีเยอะนะคะ แล้วก็อยู่บ้านก็สามารถทำอะไรได้มากเลย อย่างเช่นบางท่านเนี่ยสามารถจะตัดคลิปหรือทำออนไลน์สอนหนังสือที่บ้านเนาะ จะเห็นว่าความสามารถในการหารายได้ของคนรุ่นใหม่อ่ะมีค่อนข้างสูงกว่าคนรุ่นเก่า แต่รุ่นเก่าใช้อึดอย่างเดียว สองกลุ่มนี้อาจจะมีความต่างกัน แต่สุดท้ายเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็หาเงินค่อนข้างเก่ง
แล้วอย่างบางคนนะคะที่เขามีภาระเยอะหรือแบบอย่างปัจจุบันที่มันจะมี Sandwich Generation อย่างเงี้ยค่ะที่อยู่เหมือนอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็มีพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูแล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้โอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวยากไหมนะคะ
ค่ะ เอาจริงๆนะ ไอ้คำว่า Sandwich Generation เนี่ยมันมาทุกรุ่นนะ ไม่ใช่ ไม่เฉพาะ Gen Y หรือ Gen ต่อจากพี่นี้ไป รุ่นพี่เองก็เป็นแซนด์วิชนะคะ แต่เผอิญรุ่นพี่ถูกสอนมาว่าโตแล้วต้องทดแทนพระคุณพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิด พอเมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าก็ต้องเลี้ยงดูนะคะ แต่อารมณ์การถ่ายทอดรุ่นหลังๆอาจจะให้ความสำคัญว่าพ่อแม่ผลิตฉันมาแล้วเนี่ยขอให้ฉันบินได้ แต่ว่าอารมณ์ที่จะไปดูแลพ่อแม่อาจจะยังไม่ได้รุนแรงเท่า baby boomer แต่พี่เชื่อว่าเขามีอยู่ในใจนิดหนึ่ง แต่ปัญหาคือเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องดิ้นรนเพื่อให้บินได้ให้สร้างรากฐานครอบครัวเขาก่อน คือสมัย baby boomer อาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
แล้วอย่างเรื่องค่าครองชีพหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นปัญหาส่วนหนึ่งด้วยไหมคะที่อาจทำให้คนรุ่นใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวยากอะ
ก็เป็นประเด็นสำคัญนะ คือถ้าคนรุ่นใหม่ที่สร้างรายได้ได้ถูกไหม เขาทำรายได้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเงินมันเล็กลง เงินมันเล็กลง เอาง่ายๆ เมื่อสมัยก่อนเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบห้าสิบ ซินว่าอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวจะชามเท่าไหร่
น่าจะเป็นร้อยเลยค่ะ
เป็นร้อย ฉะนั้นเนี่ยปั๊มเงินมาเนี่ยค่ะ ณ วันนี้จ่ายไปอ่ะ มันต้องปั๊มเพิ่มอีกสองเท่าถูกไหม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เงินแค่นี้ที่เก็บไว้อ่ะ มันไม่พอ มันต้องทำเบิ้ลเพิ่มอีกสองหรือสามเท่า งั้นก็เลยทำให้ต้องบอกว่าอาจจะรวยยากด้วยเหตุผลนี้
วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าตอนนี้คน Gen Y ก่อหนี้เยอะที่สุดเลย แล้วส่วนใหญ่ก็สร้างหนี้กับของไม่จำเป็นอีกด้วย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ลูกหมูมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกัน ขอบคุณค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วถ้าอยาก Wealthy No หนี้ไปด้วยกันอย่าลืมรอติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะ